ดูบรรยากาศแล้วเมื่อวาน เหมือนมีประเด็นออกมาเต็มไปหมดเลยน้องไบร์ท
ใช่ โอ้โฮ ตั้งแต่ปรับครม.ใช่ไหมคะ เรื่องคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ ที่จะกลับไทย
ลง ปรับครม.คุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็อะไรอีกนะ
เรื่องคุณอุ๊งอิ๊งที่บอกว่าพ่อเป็นแบ็คให้เต็มที่แล้วต้องทำให้พรรคใหญ่อะค่ะ อืม
นี่ยังไม่นับวันแรกที่ลงไปมาเต็มเหมือนกันดิจิตอลวอลเล็ต
อา
เรื่องการห้ามนำข้าวโพดเข้าในประเทศจำได้ไหม
ค่ะ แก้ฝุ่น PM 2.5
เดี๋ยวจะไล่ฟังเสียง จริงๆนะ แล้วท่านนายกมาประกาศ คือเรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับ ถ้าเป็นอย่างที่อดีตนายกทักษิณบอกนะ ว่านายกเศรษฐา สั่งห้ามข้าวโพด ที่เกิดจากการเผาพื้นที่ในประเทศเพื่อนบ้านเข้าประเทศอย่างเด็ดขาด อันนี้สำคัญ แก้ได้เยอะ
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
คือสื่อข่าวเอาไปปุ๊บ ในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะปลูกกันเองหรือ บริษัทคนไทยไปจ้างเขาปลูกก็ตามที ช็อกทันที น้องไบรท์
ค่ะ
เฮ้ย เขาไม่รับซื้อไม่เข้าถ้าเกิดขึ้นจริงนะ
อืม
คำถามก็คือกี่โมงเท่านั้นเอง หรือวันไหนอย่างไรแล้วรอประกาศเป็นทางการ
ค่ะ
แต่คุณทักษิณพูดนี่น้องเชื่อไหม
เชื่อ
ฮะ
เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ฟังเสียงดูยังได้เลยนะนี่ผมไม่ได้พูดเอง วันเสาร์เนี่ยผมเห็นประเด็นนี้ปุ๊บตาลุกวาวเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรนะ มันจะแก้ปัญหาได้มากทีเดียวนะ
ค่ะ
ไหนฟังเสียงสิ
เรื่อง PM 2.5 เนี่ยได้คุยกับนายกท่านได้สั่ง ไม่ให้นำเข้าข้าวโพดที่เกิดจากการเผาของประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด ซึ่งมีจุดเผาเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 แห่ง ซึ่งมันไม่ไหวพูดไม่รู้เรื่องละก็ท่านนายกก็เห็นด้วยที่ ท่านจะสั่งห้าม ทีนี้บังเอิญว่าทางกระทรวงพาณิชย์ไปมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ WTO ผมก็เลยบอกไปว่า WTO ไม่เกี่ยวหรอกเรื่องความสิ่งทำการทำลายสิ่งแวดล้อมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดมากกว่าการค้า ก็เลยทางท่านนายกก็สั่งห้ามนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านที่เกิดจากการเผาทั้งหมด ถ้าข้าวโพดในประเทศขาดแคลนก็สั่งซื้อจากประเทศที่อยู่ไกลเอา นะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารสัตว์ ถ้าหนักกว่านั้น ท่านกำลังพิจารณาว่าหนักกว่านั้นก็คือว่า คนที่ทำลายสิ่งแวดล้อมประเทศไทยจากข้างบ้านเนี่ยอาจจะถูกหมายจับกันไม่ให้เข้าประเทศไทย
นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ที่เกรงกันก็คือข้อที่หนึ่ง คุณณพินพรศรีสารพังรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์กระมัง ท่านนายกเศรษฐาสั่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่พะเยาพี่จำได้เลย
ค่ะ
เพราะนี่หัวข้อสำคัญ ปรากฏรัฐมนตรีณพินพรเนี่ยท่านคัดค้าน
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์จากพรรคอะไร
ภูมิใจไทยค่ะ
ภูมิใจไทย นี่เคราะห์ดีนะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นพรรคเพื่อไทยนี่เชื่อว่าปรับครม.โดนเอาออก
อืม
เชื่อไหม
ค่ะ
เชื่อพี่ไหม
เชื่อ
เพราะคุณนภินทรรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์บังเอิญว่าอยู่ภูมิใจไทยบอกไม่ได้ เพราะบ้านเราก็ยังมีการเผาพื้นที่เหมือนกัน มันจะเป็นกรณีขัดกับกฎเกณฑ์ขององค์การการค้าโลก ซึ่งคุณทักษิณบอกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเพราะว่า
เรื่องเกี่ยวกับการทำลายสิ่งแวดล้อมมันเรื่องร้ายแรงที่สุด
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหม นี่ถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีเพื่อไทยนี่ไม่เหลือ
<laughs> ใช่เพราะว่าวันนั้นที่ประชุมกันนะคะคุณนภินทรเนี่ยเป็นคนลุกขึ้นพูดนะคะว่าปัญหานี้ต้องพิจารณาให้ครบทุกมิติต้องคำนึงว่าถ้าดำเนินนโยบายนี้ค่ะก็คือไม่นำเข้าข้าวโพดที่มาจากการเผาเนี่ย
อืม
จะขัดต่อกฎระเบียบขององค์กรการค้าโลกหรือ WTO แล้วก็จะไปขัดกับความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียนที่เขาเป็นแบบแผนแล้วก็เป็นแนวปฏิบัติการค้าร่วมกัน
อืม อืม นี่ ท่านผู้ชม
คือถ้าจะใช้ข้อยกเว้นเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าฝุ่น PM 2.5 มันเกิดจากประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น
อืม
ไม่ได้เกิดจากประเทศไทย
แต่บ้านเรายังเผาอยู่เหมือนกัน
ใช่คือต้องยอมรับอันนั้นวันที่คุณนภินทรพูดนะคะบอกปัญหาส่วนหนึ่งมันเกิดจากประเทศไทยเพราะของเราก็มีจุดเผาไหม้ไม่น้อยกว่า20%ดังนั้นเราทำไม่ได้ถ้าจะทำได้เนี่ยคือต้องพิสูจน์ว่ามันมาจากเพื่อนบ้านเท่านั้น
แต่คุณทักษิณฟังไปเมื่อสักครู่ ไม่เกี่ยว
บอกสิ่งแวดล้อมมันใหญ่กว่าค่ะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมใหญ่กว่า
น้องใบคิดว่าผลจะเป็นยังไง ตกลงจะหรือได้สั่งแล้วเพราะฟังจากคุณทักษิณที่บอก
เหมือนสั่งแล้วเลยอะค่ะเหมือนท่านนายกสั่งการแล้วอะ
สั่งการแล้วหลังจากมาคุย กับคุณทักษิณ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ปรึกษาหารือกันหลายเรื่องเนี่ย ท่านผู้ชม PM 2.5 และถ้าประเทศเพื่อนบ้านนี้ตอนนี้พม่านี่บานเลย
ค่ะ โอ้โหอันดับหนึ่งเลยค่ะ
เมียนมา อันดับหนึ่งในละแวกนี้เลย
ค่ะ
จุดความร้อนอ่ะ